สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับลูกครับ
วันนี้เราจะมาฉลองหนึ่งหมื่นซับนะคะ
จ้าแล้วลูก จ้าสวย
อ๋อพี่เมย์ว่าวันนี้เลิศลักษณ์จะมาฉลองหมื่นหนึ่งซับนะพาแม่มาฉลองหมื่นซับนะคะ
จ้า พี่จ้าสวย เออจ้าสวย จ้าด้วย
เอาวันนี้จะร้องเพลงอะไรเอ่ย
จ้า
ร้องเพลงอะไร
เออมานี่มา
เออไม่รู้
คุณนะครับ
จะล้างเป็นแล้วค่ะนี่
ให้ให้เลิศลักษณ์เต้นให้ดูพี่เมย์พี่เมย์จะฉลองอะไร
เอานี่
ฮะ
ลองดู
พี่เมย์พี่เมย์เต้นเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
พี่เมย์เต้นไม่เป็นก็ต้องเป็นนะคะ
เป็นก็ต้องลองดู
เอาเอาเอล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 แลนปัดเร็วเร็วเร็ว
แล้วกันยังทำได้แม่ก็ต้องทำได้เหมือนกัน
เขาลองจะได้เอลแลนปัดแม่ก็บ่เคยลองคือกัน
รอรอ เอาต้องเดี๋ยวลันปัดเบื้องล้ำสายสายสายนี่ก็บอกไปเลย มาโยนไป
เอาเอาเอาเอลแลนปัด
พูด
เอาแม่ลองเพลงลองเพลงแม่ลองเพลงเอลแลนปัด แม่มาอยู่กับพี่
เฮ้ยหลอกว่าเป็นค่ะหลอกว่าเป็น
โอ้คุณครูบ่ได้พาร้องเพลงตี
เออ
อ่ะ
อ่ะพี่ละ
อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยบ่คือดอกเด้อนี่บ่คือดอกเด้อนี่
ไปตุ๊บไปไป
อ่อนแม่ละบ่ทันนี่เอาแอวลันปัดลันปัดลันปัด <laughs> แอวลันปัด
ไปไปดิ
ได้
แอวลันปัด
ได้
เออ
เออ
พี่อ้นก็ร้องเพลงมาลาบ่ได้ยินเสียงเพลงเนาะโอ้ยมีแต่ช่องกึกเด้อค่ะนี่บู้ร้องเพลง
วีบอกว่าเฮ็ดดี
เออลูกสะแม่บอกว่าเฮ็ดดีๆเด้อค่ะนี่แม่บอกว่าเฮ็ดดีๆ
ไปดิดิใช่ไหม
อืม
ได้
แอวลันปัดเด้อค่ะนี่โอ้ไปเบิ่งหน้าโบก่อนเด้อค่ะไปเบิ่งหน้าโบก่อนอู้แม่ก็ลืมแต่ขอโทษให้เบิ่งตะดา
ได้เออ
ไปไป
จักว่าสิ
โบสวยค่ะโบแดงหัวก็แดง
งัดไปแล้วงัด เอางัดก็แล้วงัด
อ่ะ
งัดจะได้งัด
อันอันลูกสิงัดแม่ลูกลูกสิงัดแม่กับอันนั้นเด้อค่ะนี่
งัดแล้วงัด
เอาเอางัดงัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัดงัดตั้งงัดตั้งงัด
งัด
ตั้งงัดตั้งงัด
แม่มาให้กำลังใจลูกได้หมื่นซับเด้อค่ะนี่
งัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัดงัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด
พอถึกใจเด้อค่ะนี่พอถึกใจ
ตั้งงัดตั้งงัดเจ้าอยากเรื่องเกี่ยวงัดงัดงัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด
อย่าบอกอยากคือพี่แม่เด้อนี่ว่าซั่น
งัดเออเออละเออ
งัดงัด งัด
เออเอองัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด
งัดดิ
เออ
พี่แม่กับบ่หูเต้นเด้อค่ะนี่บ่มีดนตรี <laughs> เบิ่งหน้าเด้อค่ะนี่ <laughs> หัวเตินหัวเติน <laughs> พี่แม่หัวเตินหัวเตินเห็นแนวกินบ่ให้รางวัลเลยเนาะบ่ให้รางวัลเลยรักนี่ต้องรางวัลให้
ครับ ครับ เออเสียงแจ๋วเลยวะ
จ้าสวยพี่เสียงเสียงสวยหน่อยเร็ว เดี๋ยวเออ
แม่ว่าให้กำลังใจลูกเด้อค่ะนี่แม่เต้นเป็นบ่ล่ะหึ
แล้วแล้วลืมแล้ววะ
แม่ลืม เออเอาพี่อ้นกับพาน้องเต้นมานั่นเอออู้พี่อ้นกับบ่พาน้องเต้น
เออเออ
พอได้ยินเสียงชาโดบนไหนคือไปอยู่ทหารทหารชาโดเออนั่นน่ะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะนี่ เออพี่เอิญก็ร้องเพลงอีหยังแท้ๆๆว่าซั่น
เร็ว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 
โอ้ใจแม่นบ่คือเด้อค่ะนี่
ยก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 ดีๆ
แม่แม่ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะนี่
ขาขาด้วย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 
ไป
แม่แม่ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะนี่
ขาด้วยขาด้วยเออ
อื้ออื้อ
เบาไป
ขาด้วยขาขาด้วยขาด้วยเออขาไปขาด้วยขาซ้ายด้วย
ยก ยก มามา
ได้เห็นความกินเด้อค่ะนี่เห็นแนว
ขาซ้าย
ไปดีไปยก
กิน
ซ้ายด้วย
ยกไป
ขาซ้ายด้วย
ไปหัวยก
ยกมือด้วยมือบน
ยกหัว
พี่แม่ก็ไปเต้นน้ำเขาวันนั้น
สูง
หัวยก ยก
มือเฮ็ดดีกว่าไปงานสุรินทร์เด้อค่ะนี่ <laughs>
ยก
ดีใจแห้งเด้อค่ะนี่ดีใจแห้งเด้อค่ะนี่
บนจับ เออเออจับบน
ให้กำลังใจลูกเด้อค่ะพุ่น
แหม
แหมอย่าเมา
เต้นไปเต้นมาอีก
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
<laughs> เต้นไปเต้นมาสิลอยแนวกินเด้
ใจเย็น
มานี่มา
อค่ะนี่
ใจเย็น
อ่ะ
เห็นแนวกินเฮ็ดได้หมดเด้อค่ะนี่
บน ได้เอ้ย ได้จับ
สงสัยแม่เพิ่นนี่สิบ่ฮู้จักสิเต้นอีหยังเด้อนี่
จับเอ้ย
งัด
แม่โอ้
งัดงัดงัด
เอ้ย
งัดงัดงัดไม่เร็วงัด อ่ะดีๆมือบนสูง
บน
บ่แม่นผู้ชายเด้อค่ะนี่เป็นกระเทยเด้อค่ะนี่เป็นกระเทย
งัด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 
เออ
เด้อค่ะนี่
งัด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 
เออเออเอาเลยลูกเอาเลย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 
แม่ก็เคาะลูก
งัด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 
เอาเลยเอาเลยเออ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 เอาเลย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 
แม่ก็เคาะลูกเด้อค่ะ เอ้ยดีใจแห้งเด้อค่ะนี่ดีใจแห้ง
เอาเลย
อ้าวกลางวัน
เลิศรักดีใจแห้งเด้อค่ะนี่
อ้าวแม่กลางวัน
แชมป์
ไหนดีใจหน่อยดีใจยังไงลูกดีใจยังไงดีใจยังไงหนึ่งสอง
ตายตาย เจ้า เจ้าตายตายตายตอนนี้มันเคาะลูกเด้อเวลามันงัดงัดนะ
เห็นไหม
เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลย
ดีใจยังไงดีใจดีใจ
บน
เอาดีใจแบบไหนไอ้อึดอึดอึด
ดีใจ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นเด้อ
อุ้ยดีใจแห้งดีใจแห้งเด้อค่ะนี่
เอ้ได
เอออ้ย่ามาใจเย็น ใจเย็น
พี่แม่นี่เต้นบ่เป็นเด้อค่ะบ่ได้ยินเสียงเพลง
เอาเอาให้กำลังใจลูกเอาบน
พอกันพอกันโอ้
พี่แม่เต้นบ่เป็น
บนเคาะเคาะเคาะ
โอ้ยอยากกินแห้ง
มา
ว้าว
งัดไหมมาหนึ่งสอง
มานี่
งัดเอางัดงัดเอา
เอาควร
บนให้กำลังใจลูก
ควรสร้างบ่งัดซอยเนาะ
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเออเอาเลยเอาเลยเออเอาเลยเอาเลยเออ
มางัดงัดงัด
เอางัดเบิ้งเอางัดเบิ้ง
งัดก่อนงัดก่อน
บอกลูกเออ
งัดงัด
งัดก่อนเร็ว
แม่แม่แม่มาอยู่พี่ลูก
เออ เคาะเคาะเคาะเออเออละเออละเออเคาะเคาะ
งัดดิดิ งัดงัด งัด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 อึ๊บ
เคาะเคาะ เคาะ เออเออละเออเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย บน
ให้กำลังใจลูกด้วยค่ะนี่
บนเคาะเออเคาะเออเอาเลยลูกเอาเลยเคาะเออละเออละเออเออละเออเคาะ
เฮ็ดดีก็ไปงานสุรินทร์นะคะนี่ งานสุรินทร์ติดหมู่ด้วยกันมื้อนี้แม่ให้กำลังใจ
เคาะ เคาะเออละเออเคาะเออเคาะเคาะแม่ เคาะเออเออละเออเออละเออละเออ
ให้กำลังใจลูก
เออเอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเต็มที่เลย
แม่กับลูกก็ดีคนละสีเด้อค่ะนี่
ใส่ตูหน่อยใส่ตูหน่อย
ใส่ตูดหน่อย
งัดอย่างเดียวหลาย
มือนะใส่ตัวเลย
ใส่ตูเร็ว
เอาให้กำลังใจลูกบนสูง
พี่แม่ก็สายน้ำวะ
บนสูงเอ้ยเคาะเคาะ
หนึ่งสองตายตัว
ใส่
เอาใส่เออละเออละเออ
เอาแอว
เอวมา
ละเออ
ลั่น
เอวมา
ใส่เคาะแม่
ปัดลั่นปัดลั่นปัด
เอวมาเอวมา
แอวมัน
เอวมาเอวมาเอวมา
เออละเออ
เอวมาเอวมาเอวมา เอาเร็ว
แอวลั่นปัดเด้อค่ะนี่สายแดนเด้อค่ะ
สายแดนว่าไงสายแดนว่าไง
บนสูงเคาะ
ไอ้
เออ
เราจะพาไปงัดแต่ตอนนี้เต็มที่นะ
เอาเลยลูกเอาเลยเออเอาเลยเอาเลยเอาแห้งเลยลูกเอาแห้งเลยเอาแห้งเลย
เอาพี่แม่ก็เต้นน้ำวะพี่แม่เต้นบ่เป็นตี
เอาใส่ตัวเร็วใส่ตัวเต้น
เอาพี่แม่เต้นเป็นบ่เอาพี่แม่เต้นบ่เป็นเด้อค่ะนี่
ไปใส่ตัวเต้นตับตับตับ
บนสูง
แนมพี่แม่ให้ได้อยากกินของกินน้ำเด้อค่ะนี่
เคาะ
ครับก่อนเร็วครับ
ตามมาเร็ว
อย่าเอาเสือกัน
อย่าเร็วจ้ะ
ตามเร็ว
อย่าพี่
ครับดี
เสียงเกี้ยวเลย
เสียงเริ่มชัดเจนเลยเด้อค่ะนี่เสียงเสียงดีแล้วเสียงคล้ายๆแม่แล้วเด้อค่ะนี่
สอง
เอาเต็มที่เลยลูกเอาเต็มที่เลยบอกยัง เคาะหัวเร็วเคาะหัวเร็วบนเคาะหัว
เต้นแล้วเต้นแล้วตุ๊บ
แม่ <laughs> แม่ก็บ่มีคำสิเว้า <laughs> เต้นบ่เป็น <laughs> เฮ็ดจั่งใดสิได้นำเพิ่นอีก สองหมื่นซับน้อยเนาะ ลูกก็เต้นบ่เป็นเด้อค่ะดี
มานี่มามามา มา
เต้นเป็นแต่น้องเลิศลักษณ์นี่ล่ะเต้นดี
เออเขาท้าเขาท้าเอาเอาให้กำลังใจ
อือเออ
งัดด้วยงัดด้วย
ลูกเร็วบน
ให้กำลังใจ
งัดด้วยงัดด้วยงัดดีๆลูกงัดดีๆงัดดี
เอาเร็วเต็มที่เต็มที่ เออเต็มที่เต็มที่เคาะ
ยับมาแล้วเด้อค่ะนี่เห็นแนวกินนะค่ะนี่
นั่นต้นเรื่อยๆติดแนวโอ้ย
พุ่นลอยลอยไปเลย <laughs> โบก็งามงามขอบคุณหลายๆเด้อค่ะโบกับหมวกเด้อค่ะ
โอ้ยโบโบรูดโบรูด
แป้งนี่หมดกระปุกหนึงแหละค่ะนี่ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะนี่
โบรูดโบรูดเต้นหลาย
พี่แม่ก็บ่เต้นให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เอฟ ซี อยากเบิ่งพี่แม่เต้นนี่แหม
งัดตั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
ผัด ชาโดมาบ่ได้คือเต้นดีแท้ พี่แม่บ่ได้เต้นจักเที่ยเด้อค่ะนี่พี่แม่นี่ไปอยู่พุ่น โรงเรียนประจำออกไปไสบ่ได้
นั่นแล้ว แม่เก่งอยู่บ่อยว่าดอกบอลนะ
เบิ่งแต่การแต่งตัวเด้อค่ะบ่มีการสินุ่งโสงยีนขายาวจักเทื่อนุ่งแต่โสงขาสั้น
ผู้ชายก็ค่ะ
เออผู้ชาย <laughs> พ่อว่าเป็นผู้ชายเด้อค่ะนี่ บ่ทำบาปหลาเนาะ
เบาเด้อมีลูกสาวคนเดียวเด้อ มีลูกสาวคนเดียวเด้อ ลูกชายกับเมียเด้อ
โอ้ยเป็นหยังล่ะโบมันมัดบ่ได้ซั่นบ่คือแต่งกันให้กันใหม่นี่
ผู้ชายเป็นกระเทย
งั้นสิแบ่งให้แม่คนละอัน
แม่ใส่บ่ใส่
ต้องซ้ายดอก ใครได้รักซ้ายสุดยอดนั่นแหละ
อือเดินลักใส่เพื่อล่ะเป็นคือคือกระเทย
งามแล้วงามแล้วกระเทย ไม่ดื้อ
พอมีลูกพอมีลูกสามคน
บ่ให้ดื้อ อ๋อ
ผู้ชายสอง
เดี๋ยวจะเป็นผู้ชายสามนะ ฮะลูกอะ
<laughs> อ้ายแม่กินแน่
ครับ
ให้คนละชิ้น
ครับก่อน เอาขาไว้ ขา ครับลูกครับสวย
<laughs> ครับงามๆครับงามๆ
สวย เอาดัง
เอาแล้วแน่อยากแห้งละล่ะก็อยากคือกันเนาะเต้นเมื่อยเนาะ
ครับ เออ
เต้นเต้น
เฮ้ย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 
เออ
เต้นเต้น
เฮ้ย
เออเอออะไรเออขาลูกสั่นลูกเออ
งัดด้วยงัดด้วย งัดงัดงัด
เออ
งัดด้วยงัดด้วย
เห็นบ่เคยเป็นเห็นบ่เห็นบ่เคยเป็นเออ
งัดด้วยงัดด้วยงัดแล้วงัด
แม่เต้นบ่เป็นเด้อค่ะนี่สู้ลูกบ่ได้เด้อค่ะนี่สู้แต่พ่อทองคำพ่อทองคำนี่ก็เต้นเป็นเด้อค่ะ
งัดดังงัดแล้วงัด งัดแล้วงัด งัดแล้วงัด
เอาเลยลูกเอาเลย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 
งัดดี
อือหุยหุยอยาก
เอาเลย
งัดดีๆบนมือบนสูง
แห้ง
เอา
มือนะมือนะงัดดังงัดดังงัดดัง
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออเออ
แม่
งัดดังงัดดังงัดดังงัด
เออเออ
แม่เพิ่นเอิ้นอันแม่
งัดดังงัดดังงัดดัง
เอฟซี มาเบิ่งเด้อค่ะนี่กวักกวักแม่
งัดดังงัดดังงัดดังงัดงัดดังงัดดังงัด
แม่กวักแม่เอฟซี มาเบิ่งเด้องวดเมื่อกี้
งัดดังงัดดังงัดดังงัดอีกไออีกอีก
เออนั่นแหละเออ เออ
เออ ถามว่าแม่ได้กินหยังหลาเมื่อยละเต้นเมื่อยละให้หลากินซะว่าซั่น
เมื่อยแล้ว
ถอยลูกถอยอีถอย
ให้หลากินทั้งแม่กับลูกซะนั่น
ถอย
จ้า
ได้กินได้กินถ้าทำได้ให้กินถ้าทำไม่ได้ไม่ให้กิน ไม่เอาไม่เอา
พี่แม่เต้นเบิ่งพี่แม่ลองเต้นเบิ่ง เออแล้วพี่แม่กับพี่โอนเต้นแน่นี่เต้นตะเลิศรักเต้นเมื่อยแล้วให้พี่แม่ก็เลิศรัก
เดี๋ยวรักถอยลูกถอยเดี๋ยวรักถอย
เลิศรักเต้นเมื่อยแล้วพี่แม่เต้นเอาเร็วๆลองเพลงเต้นเร็ว
อย่ารักของเขากิน
เดี๋ยวใจเย็น
เอาให้กินเลยให้กินเลยเอาให้กินเลย อืมให้พี่แม่กับพี่โอนเต้นบัดนี้
ยังไงเต้นตรงนี้เต้นก็เต้นเต้น
เอามีเพลงก็เต้นไปเป็นหยังก็ร้องเพลงเอง
โอ้โหเลย
อ่ะเร็วๆๆ
เพลงอีหยัง เพลงแอลลันปัดฉันวะ
แม่บอกว่าเรารักใส่ใส่เอวเบิ้งเพื่อนกับแม่เบิ้งแม่แม่เออเออ
สายแอลลูกสายแอล
อืม
ไปแล้วไปตู้ลูก
สายแอล สายตัวลูก
เอาลูกมาเลย
เอาก็แม่ฉลองทรัพย์เนาะแม่ก็ต้องเต้นตัวเนาะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
เออ
สายแอลแอล
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอา
เดี๋ยวมา
เออลูกไปไป
ไปตู้ลูก
อ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ไปเรียกกัน
ม
ไปตู้ลูก
เอาเอวเอาลองเพลงเอวลัน
ไปตู้ลูกไปตู้ลูกไปตู้ลูก
เอามือเอวแล้วใจเลย
ไปตู้ไป
บนเกาะ
อีอี
บนเกาะ
สายตัวเร็ว
ไปตู้ลูก
เกาะ
สายตัวเร็ว
ไปตู้
เออเกาะ
ไปตู้ลูกไปตู้ไปไป
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไป
เออ
เดี๋ยวมา
เอ้ยเอ้ย
เออ
เดี๋ยวมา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 เดี๋ยว
แอลก็แกแอลสามสาม
เอวเอวแข็ง
มาเดี๋ยวมา
ตัวเลย
แข็งบนแข็งบนอะไร
เดี๋ยวมา เอ้ย
เออแข็งบนแข็งบน
สามจ้าใส่เอวสามจ้ายังไงฮึบ
เอา อืมพี่อ้วนว่าใส่เอสามชาเด้อค่ะนี่
ฮึบ
พี่แม่ก็จักว่าเต้นจักขี้คร้านใจหยังล่ะเต้นดีๆกว่านั้นน่ะเป็นหยัง
ฮึบ
สู่ตลาดก็บ่ได้เนาะหล่าเนาะหล่าดีใจแฮง
ใส่เร็วใส่ ใส่เร็วสามจ้าเลยเอาสาม
โอ้ยกำลังใจ
หล่าว่าถ้าได้สองหมื่นซับหล่าสิเต้น
จ้าเลยเร็ว
เออเอาเลยลูกเอาเลย
หล่าสิเต้นสิไปหาเพลงมาเต้นให้เบิ่งเด้อค่ะบัดนั้นนี่หล่าว่า
สามจ้าสามจ้าสามจ้า
เออ เออ เออ
พี่เมพี่แม่บ่ได้เรื่องเลยพี่แม่นี่บ่คือบ่คือบ่คือสู่ตลาดก็บ่ได้
ลาเต้นได้เนาะ
อืม
ที่แม่บ่ได้เต้นหกเดือนแล้ว
<laughs> พี่แม่บ่ได้เต้นหกเดือนแล้วว่าซั่น
เต้นมาเป็น
<laughs> พี่แม่เลยเต้นบ่เป็นว่าซั่น จ้าขอบคุณโครงการโคชานาจักรเด้อค่ะที่ให้ที่อยู่อาศัยน้องเลิศลักษณ์กับแม่นิโคเด้อค่ะ
มา
ลุก
ขอบคุณคนเสือคนสิงที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์นำแน่เด้
ยกเลย
ยืนนี่กันนี่ลูก
อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด
เอ๊ะ
ยก
ได้
ติดตามให้น้องเลิศลักษณ์
ไปยืนเรียงกันให้มันมือ
เด้อจ้า
ยก
มันใบกัน
ยก
ก็ให้แม่แม่ เอฟ ซีให้มี
บน
ยก
แต่คนลำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อจ้า
บนสูง
อ่ะ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อจ้า
จุบจุบกันลูกจุบเออ
ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆบ่ฮักหลาย
เออ
แต่ก็ให้ฮักดนๆนำแน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ
จุบ สูง คร
สวัสดีค่ะ
ั บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อีอี